4 บทเรียนธุรกิจและการลงทุนจากอดีตลูกครูสู่ CEO สายการบิน คุณ Nguyen Thi Phuong Thao CEO ของ Vietjet Air เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้จะเป็นอย่างไร แนวทางในเรื่องของการลงทุน แรงบันดาลใจที่ทาง Invest2morow ครับ วันนี้ครับนำเรื่องราวดีๆ มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในเรื่องของการทำธุรกิจ แนวทางในเรื่องของการลงทุนรวมถึงแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านไปต่อยอดนะครับ เรามาทำความรู้จักกับคุณเหงียนกันนิดนึงนะครับ สายการบินเวียตเจ็ทครับ เป็นอีกหนึ่งสายการบินที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักกันดีนะครับ โดยความที่เป็นสายการบินราคาประหยัด จึงทำให้สามารถตอบโจทย์ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางในราคาประหยัด อีกหนึ่งสิ่งที่น้อยคนจะได้รู้คือภายใต้การเติบโตของสายการบินเวียตเจ็ทครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือนักธุรกิจหญิงผู้หนึ่งครับที่มีอุปนิสัยที่ค่อนข้างเก็บตัวนะครับ นั่นก็คือคุณ Nguyen Thi Phuong Thao นั่นเองนะครับ เรื่องราวเขาเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ คุณเหงียนเนี่ยนะครับเกิดที่เมืองฮานอยนะประเทศเวียดนามนะครับ เธอเกิดมาเนี่ยในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงของธุรกิจด้วยนะครับ พ่อของเธอครับเป็นคนขายยานะครับ ในขณะที่แม่ของเธอครับก็อดีตเนี่ยก็คือเป็นครูนะครับ เพราะฉะนั้นเธอก็เป็นอดีตของลูกของพ่อขายยานะ แม่ก็คือทำเรื่องของอาชีพครูนะครับ ในระดับมหาลัยครับคุณเหงียนเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ารับการศึกษาทางด้านเรื่องของการเงิน และก็ในเรื่องของตัวเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยครับมอสโกในประเทศรัสเซียนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นธุรกิจก็อยู่ที่รัสเซียเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าคุณเหงียนเองเนี่ยเธอสังเกตเห็นช่องทางแล้วก็ความต้องการของสินค้าบางอย่างในรัสเซียนะครับ เธอจึงตัดสินใจนะใช้เงินทุนเพียงเล็กน้อยนะครับของเธอนำไปซื้อเสื้อผ้า ใช้ ในเรื่องของสำนักงานแล้วก็สินค้าจากญี่ปุ่นนะครับฮ่องกงแล้วก็เกาหลีใต้ไปขายนะครับ ซึ่งธุรกิจของเธอก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนมากมายนักนะครับ แต่เธอใช้ความซื่อสัตย์นะแล้วก็ความขยันทดแทนนะครับ ก็คืออะไรที่เราขาดนะเราก็เอาบางอื่นเติมเข้าไปนะครับ ไม่มีเงินทุนเราก็อาศัยความซื่อสัตย์อาศัยความอดทนนะครับ และทำให้เธอมีรายได้นะครับในหลักล้านนะในหลักล้านเพียงผ่านไป 3 ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็เริ่มเก็บเงินจากการทำธุรกิจแล้วก็เรียนไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยนะครับ เมื่อเริ่มมีเงินทุนมากขึ้นนะครับ คุณเหงียนครับจึงเริ่มขยับขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจที่ต้องใช้เงินทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างการขายเหล็กนะขายเครื่องจักรแล้วก็ปุ๋ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เธอทำก็ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้ครับเมื่อคุณเหงียนเนี่ยกลับมายังประเทศเวียดนามนะครับ พร้อมทั้งฐานะที่มีความมั่นคงระดับหนึ่งเนาะนะครับทำธุรกิจจากรัสเซียมานะครับ หลายอย่างประสบความสำเร็จก็หอบเงินทองนะครับกลับมาที่ เวียดนามนะครับ ด้วยประสบการณ์ในการทำธุรกิจในรัสเซียครับทำให้เธอตัดสินใจในการที่จะเปิดบริษัทที่มีชื่อว่า Techcom Bank นะแล้วก็บริษัทเวียดนาม International Commerce นะครับ Commercial Joint Stock Bank นะครับเพื่อทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขาย แล้วก็ธุรกิจในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อในเวียดนามนะครับแต่สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆที่ทำให้เกิดส่วนของที่เป็น สายการบินนะครับนั่นก็คือในปี 2007 นะภายหลังจากการที่เธอเนี่ยได้รับใบอนุญาตในการทำสายการบินเอกชนเป็นเจ้าแรกในประเทศเวียดนามครับด้วยนโยบายในเรื่องของการเปิดประเทศของเวียดนามนี่เองครับทำให้คุณเหงียนครับตัดสินใจมาทำธุรกิจสายการบินก็เนื่องจากลักษณะของภูมิประเทศของเวียดนามเองเนี่ยที่ทอดตามแนวยาวนะครับทำให้แต่ละเมืองอยู่ห่างกันค่อนข้างมากรวมถึงนะระบบเรื่องของการคมนาคมแบบดั้งเดิมเนี่ยที่ค่อนข้างล้าสมัยการเดินทางโดยเครื่องบินจึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชาวเวียดนามไม่น้อยเลยทีเดียวในขณะนั้นนะครับ จนเมื่อในปี 2017 นะครับคุณเหงียนครับได้นำเอาสายการบินเวียตเจ็ตนี่เองนะครับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับของโฮจิมินห์นะครับซึ่งทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในเวียดนามเป็นคนแรกนะครับภาย ใต้การมีสินทรัพย์ที่มากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้วยกันนะครับ ในปัจจุบันครับสายการบินเวียตเจ็ทสามารถครองตลาดสายการบินในประเทศเนี่ยได้มากกว่า 30% ครับและก็มีเที่ยวบินไปในต่างประเทศเนี่ยถึง 40 สนามบินทั้งในและก็ต่างประเทศครับไม่ว่าที่กรุงโซลนะที่กรุงเทพนะ ในเรื่องของที่เป็นสิงคโปร์นะครับและก็คาดการณ์ว่า vietjet เองจะสามารถเอาชนะ เวียดนามแอร์ไลน์นะครับซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติได้สำเร็จนะครับก็ดูจะคล้ายคลับคล้ายคลับคลากับ บางสายการบินในประเทศบ้านเรานั่นเองนะครับ สถานการณ์โควิดครับเข้ามาในเวียดนามสายการบินเวียดเจ็ทก็ยังมีการเติบโตนะครับถามว่าทำไมไม่หยุดชะงักครับเพราะ ในปี 2020 ครับ vietjet สามารถทำกำไรได้ถึงนะ 27,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็กำไรอยู่ที่ 100 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับยังมีธุรกิจอื่นๆอีกที่คุณเหงียนเองเนี่ยทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอสังหาริมทรัพย์ครับที่มีชื่อว่าดราก้อนซิตี้นะครับรีสอร์ทอีกหลายๆแห่งในเวียดนามนะครับแล้วก็มีเวียดนาม แล้วก็มีหุ้นส่วนนะครับ อยู่ใน HD Bank นะครับธนาคารเอกชนที่สำคัญของเวียดนามด้วยนะครับคราวนี้ครับเราลองมาถอดบทเรียนนะครับถอดแนวคิดถอดแนวทางในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจของคุณ Nguyen Thi Phuong Thao กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ4ข้อสำคัญนะข้อที่1ครับกล้าที่จะเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ แม้ว่าไม่ได้เกิดจากครอบครัวที่เป็นสายงานทางด้านธุรกิจครับแต่คุณเหงียนเองครับก็กล้าที่จะเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยครับและไม่มีประสบการณ์ด้วยนะครับ ความกล้าครับเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องอาศัยจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำนะครับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่ทำให้คุณเหงียนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่เขาว่ากันว่านะครับล้มเร็วนะครับก็ลุกเร็วก็สำเร็จเร็วนะครับ fail fast fail success นะครับ อย่างที่2ครับก็คือเรื่องของมองเห็นโอกาสที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้นหลายๆครั้งนะครับจุดเด่นที่สำคัญที่สุดก็คือคุณเหงียนเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับน่าจะอยู่ที่ความสามารถในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับเพราะนับตั้งแต่ธุรกิจแรกที่ทำในรัสเซียครับก็เกิดจากการที่มองเห็นโอกาสสำคัญและทุกโอกาสที่เข้ามาก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตทุกครั้งครับบทเรียนนี้ครับถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจของเจ้าของธุรกิจครับจำเป็นต้องสร้างให้เกิดขึ้นนะฮะเพราะชั่วชีวิตของเรานั้นนะอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการเห็นจุดเปลี่ยนในชีวิตบ่อยนักนะครับและบางครั้งจุดเปลี่ยนนั้นก็แทบจะอยู่ใกล้ตัวจนเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะพยายามมองนะมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆแล้วพยายาม มองที่คนอื่นเขาไม่มองนะครับ อย่างที่3ครับขยายโอกาสและต่อยอดธุรกิจของตนเองจนปรากฏผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนะครับคุณเหงียนครับก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่ไม่หยุดนิ่งครับเธอยังคงขยายโอกาสและก็ธุรกิจต่อยอดธุรกิจของเธออย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ละธุรกิจก็แทบจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับอันไหนมีเกี่ยวโยงกันบ้างไม่เกี่ยวโยงกันบ้างครับจุดเด่นในเรื่องนี้ครับคือสิ่งที่ทำให้เธอพัฒนาตัวเองอยู่เสมอและกลายเป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จที่ทำให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆของเวียดนามนั่นเองนะครับและประเด็นสุดท้ายประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือความซื่อสัตย์ความจริงใจและการทำงานหนักคือส่วนผสมความสำคัญที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จนะครับก้าวแรกในการทำธุรกิจของคุณเหงียนครับก็คือสามารถพูดได้เต็มปากว่าความสำเร็จของเธอนั้นก็เกิดจากความซื่อสัตย์ความจริงใจทำงานอย่างหนักนะครับเพราะในช่วงแรกที่เธอเริ่มต้นธุรกิจในรัสเซียครับเธอแทบจะไม่ได้มีเงินทุนด้วยซ้ำไปนะครับแต่เธออาศัยความซื่อสัตย์ครับความจริงใจและก็ลงมือทำอย่างหนักนะครับทำงานอย่างหนักทำให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ครับคุณเงียนครับคือตัวอย่างของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากการใช้1สมอง2มือนะครับรวมถึงมองหาโอกาสให้ตนเองอยู่เสมอครับความสามารถอันนี้เป็นจุดเด่นนี้ที่เจ้าของธุรกิจนักลงทุนผู้ประกอบการต้องให้ความสำคัญและก็ฝึกฝนตนเองนะครับหวังว่านะครับส่วนของแนวทางนะครับประวัติชีวิตแนวทางในเรื่องของการลงทุนนะครับจากคุณเหงียนนะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะช่อง Invest2morow ไว้นะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับจะได้มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่ดีกว่าโอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่าโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ